สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหมอวัตถุมงคล มาให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นำเสนอมีดหมอวัตถุมงคล ของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ยังจัดว่ายังสวยงามสภาพยังสมบูรณ์นะครับ เราเก็บเข้มขลังนะครับผม ด้ามไม้ฝักไม้ทั้งสองเล่มเลยนะครับ ช่วงนี้ก็หายากแล้วนะครับ มีด ทรงแบบนี้นะครับ เรามาชมเล่มแรกกันนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ทรงแปลกตานะครับ ยุคต้นๆเลย มีน้ำหนักเบาครับ การแห้งการลั่นของไม้นะการยุบตัวของไม้นะครับ โอ้นะครับทำจากไม้รอยจาน ตรงด้ามนะครับ สวยงามนะครับรอยแกะ ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้ มีน้ำหนักเบานะครับ เป็นมีดแบบพกพา ทรงโบราณเลยนะครับ เข้มขลังนะครับ ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ ผมได้มาจาก คนในพื้นที่นะครับ แถววัดหนองสีนวลนั่นแหละครับผม ดูนะครับ การลั่นการยุบของไม้ มีน้ำหนักเบานะครับผม เบามากเพราะไม้แห้งมากเลย ดูจากสีไม้เขานะครับ ท้ายด้ามมีอักขระนะครับ เขาเก็บเข้มขลังนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ รัดด้วยเชือกนะครับ เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ มีดเล่มนี้ สวยงามครับ น้ำหนักเบาพกพา ติดตัวไปไหนมาไหนนะครับ คนเฒ่าคนแก่ ท่านเคยใช้มาท่านจะใช้เหน็บเอวไปนะครับ ที่ท่านเล่าให้ฟังที่ผมได้มานะครับ ดูนะครับ น้ำหนักเบา เรามาชมใบมีดกันนะครับ ท่านก็สวยงามจริงๆ ดูนะครับ การแห้งของไม้นะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ยุคต้นๆเลยนะครับ ใบมีดสวยงามนะครับ มาเปลวเพลิงนะครับ ดูใบนะครับ ดูลวดลาย ทรงปลดนะครับ สันมีดฝังตะกรุดนะครับ สวยงามการเข้าข้างก็แน่นหนาครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม ครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เรามาชมเล่มที่สองกันนะครับ สวยงาม นี่ก็ด้ามไม้ฝักไม้นะครับทุกต้นต้น ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบนิ้วนะครับเล่มนี้ รัดด้วยเชือกเช่นกันนะครับ รัดด้วยเชือก ดูนะครับ การแห้งของไม้เก่านะครับ สีไม้ ดู การรัดด้วยโลหะนะครับ การยุบของไม้นะครับการแห้งการลั่นกัน น้ำหนักเบามากครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ จุกต้นๆของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับ เรามาชมข้างในกันนะครับผม เป็นมีดสวยงามครับดูการ แห้งกัน ยุบตัวของไม้เบาครับผม น้ำหนักเบา ดูฝักนะครับ นี่ครับใบมีด เอกลักษณ์ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ที่มาเปลวเพลิง เปียบทรงประหลดนะครับสวยงาม มีดใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ สวยงามสมบูรณ์ มาเปลวเพลิง สันมีดฝังตะกรุดเช่นกันนะครับ รอยตอกสันมีดนะครับ สวยงามการเข้าข้างกันแน่นหนาครับไม่โยกไม่คลอน นะครับ แต่ก็สวยงาม เป็นมีดแบบพกพา เก็บเข้มขังนะครับหายากมากนะครับ วันนี้ผมเจอมาได้มาสองชุดสามชุดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ รีวิวผ้าขันให้ชมกันนะครับ สนใจ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับอยากได้ หลวงพ่อรุ่งติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ